เอส เอ็ม อี กันบ้างเป็นข่าวดีนะคะงบประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกันคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีท่านกล่าวค่ะระหว่างที่ท่านเป็นประธานมอบนโยบายในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวท่านบอกว่าตอนนี้ไทยเนี่ยกำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ก็คือวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เศรษฐกิจมันย่ำแย่ลงมากกลุ่มที่ได้รับผลกระทบอันดับแรกเลยคือ เอส เอ็ม อี กลุ่มนี้เนี่ยทุนน้อยนะแต่ก็มีการจ้างงานพอสมควรตอนนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะฮะจากโควิดเนี่ยแล้วก็เข้าไม่ถึงแหล่งเงินทุนมีอยู่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น รายซึ่งท่านบอกว่าได้สั่งการคุณวีรพงษ์มาลัยผู้อำนวยการของสสวให้จัดทำโครงการเติมพลังพลิกฟื้นชีวิต เอส เอ็ม อี ใช้วงเงินงบประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทก็คาดว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการได้สัก เจ็ดแสน รายกลุ่มเป้าหมายแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการบุคคลธรรมดาที่มีสถานประกอบการเป็นหลักแหล่งโดยให้สินเชื่อไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งแต่ว่าต้องมีคุณสมบัติหลักๆสามข้อนะคะคุณสมบัติที่ว่าก็คือหนึ่งเป็นสมาชิกสสวสองเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับสถาบันการเงินและไม่มีสินเชื่อคงค้างกับสถาบันสามผู้ขอสินเชื่อต้องไม่ผิดนัดชำระหนี้หรือค้างชำระค่างวดตามเงื่อนไขไม่เกินสี่งวด ต่อมาค่ะนะก็คือจะมีการช่วยอะไรบ้างเพิ่มทุนโดยสสวเนี่ยจะเข้าไปร่วมทุนในธุรกิจเพื่อสร้างศักยภาพเพื่อผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงสินเชื่อของสถาบันการเงินได้นะคะสามวงเงินกู้ผ่อนปลนระยะยาวสิบปีดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งโดยให้สินเชื่อรายละหนึ่งล้านบาทด้วยกันอย่างไรก็ตามค่ะคุณสมคิดก็ย้ำนะคะว่าโครงการเติมพลังพลิกฟื้นชีวิต เอส เอ็ม อี เนี่ยจะต้องเสนอเข้าครม.ในวันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมเพื่อขออนุมัติวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทภายใต้งบเยียวยา ห้าจุดห้าห้า แสนล้านบาทขณะนี้เนี่ยยังมีวงเงินเหลือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาทซึ่งหากว่าไม่พอทางสสวสามารถจัดทำแผนเสนอเพื่อของงบประมาณได้อีกซึ่งรัฐบาลก็กันงบไว้เพิ่มอีก ห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกันค่ะ เอาละค่ะนี่คือทั้งหมดของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันนะคะส่วนตอนนี้ดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกลาไปแล้วสวัสดีค่ะ